ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่แปดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ก็งวดนี้นะคะไม่ค่อยได้ ลงช่องนะคะไม่ค่อยได้หาตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะคะ ก็เลยไม่ได้หาตัวเลขมา ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้รับชมเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางสูตรคำนวณจากน้องจ๋ามาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ น้องจ๋าก็ส่งตัวเลขมาให้นะคะแต่ว่า แอดลืมเอาลงช่องนะคะ ไม่มีเวลาเอาลงเนาะ ก็เลยพลาดไปสำหรับสูตรคำนวณของน้องจ๋านะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่างวดนี้นะคะน้องจ๋าก็ยังคงใจดีนะคะแบ่งปันสูตรคำนวณให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะ ก็เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาแอดก็จดไว้นะคะ เนี่ยนะคะสูตรคำนวณของน้องจ๋านะคะงวดที่ผ่านมานะคะ วิ่งนะคะวิ่งบนล่างให้หกกับศูนย์นะคะก็มาคู่กันนะคะเพราะว่าสามตัวบนออกหกศูนย์สามนะคะ มาทั้งคู่นะคะเลขวิ่งนะคะแล้วก็ตัวจับคู่นะคะให้ศูนย์สามนะคะ อันนี้ตัวเน้นไม่ออกมาออกตัวรองตัวกันเนาะศูนย์สามนะคะ น้องจ๋าก็โชคดีจากสูตรคำนวณนะคะ แล้วก็เลขดับนะคะเลขดับก็เอาอยู่นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเลขดับนะคะจะได้ประหยัดต้นทุนเนาะ เนี่ยนะคะอันนี้คือของงวดที่ผ่านมานะคะ ให้ดูไว้นะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะน้องจ๋าก็ส่งมาให้แอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับสูตรคำนวณของน้องจ๋าในงวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วิ่งบนล่างให้ห้ากับหนึ่งนะคะ วิ่งบนล่างให้ห้ากับหนึ่งนะคะ จับคู่ได้มีศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งแล้วก็หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะคะ สองตัวให้สี่ชุดนะคะ แล้วก็สามตัวให้สามชุดนะคะ สามตัวก็จะมีห้า หนึ่ง เก้า ห้าเก้าห้า แล้วก็ห้าศูนย์ห้านะคะสามตัวนะคะ ตัวที่เน้นสุดๆในงวดนี้นะคะคือศูนย์ห้ากับเก้าห้านะคะ สามตัวห้าเก้าห้ากับห้าศูนย์ห้านะคะ ตัวเน้นของน้องจ๋านะคะและก็เลขดับบนดับล่างนะคะเลขดับบนดับล่างประหยัดต้นทุนเนาะ ให้มา ห้าชุดนะคะ ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า สาม แปด แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แล้วก็ห้า หก หก ห้านะคะ คือเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะเลข ก็น้องจ๋าบอกว่าดับนะคะ เอาอยู่นะคะเอาอยู่เกือบทุกงวดนะคะสำหรับเลขดับของน้องจ๋านะคะ แต่ว่าแอดก็ไม่ได้ตามอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็งวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะที่ได้ลงช่องนะคะหลังจากไม่ได้ตามเนาะเพราะว่าน้องจ๋าก็เพิ่งส่งมาให้งวดที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่างวดที่ผ่านมาเข้านะคะงวดนี้แอดก็เลยมานำเสนอนะคะ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี นะคะได้แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะนี่นะคะตามนี้ได้เลยนะคะ วิ่งบนวิ่งบนล่างให้ห้ากับหนึ่งนะคะ จับคู่ได้มีศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะคะ สามตัวให้ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้านะคะ สำหรับเลขดับนะคะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า สาม แปด แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แล้วก็ห้า หก หก ห้านะคะ เลขดับประหยัดต้นทุนนะคะแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ชอบเลขดับนะคะก็สามารถซื้อได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าแอดกับน้องจ๋านะคะก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ สำหรับตัวแอดก็ไม่รู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเนาะ ใครมีบุญวาสนาพอก็จะเลือกซื้อตัวเลขที่ถูกไปนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกนี้นะคะ สำหรับตัวแอดเองก็ยังพักหลังๆก็ไม่ค่อยโชคดีนะคะซื้อตัวเลขนะคะก็เฉียดไปเฉียดมาเกือบทุกงวดนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ซื้อศูนย์ สอง ศูนย์ สี่แล้วก็เจ็ด แปดนะคะ สองตัวล่างก็ออกเจ็ด เก้านะคะ สองตัวบนก็ออกศูนย์ สามนะคะก็เฉียดทุกงวดจริงๆเลยนะคะ เมื่อไหร่จะถึงวันของเราสักทีเนาะเนาะ เอฟ ซี เนาะ อยากจะโชคดีเหมือนกับทุกคนนะคะ แต่ว่าไม่มีบุญไม่มีดวงนะคะ ก็เลย ตายเรียบเกือบทุกงวดนะคะ ก็งวดนี้ก็ขอให้ถึงวันของเราก็แล้วกันเนาะแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขสูตรคำนวณของน้องจ๋าในงวดนี้นะคะ โชคดีไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องจ๋ามากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ งวดนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ